กีฬาโดนกับ Champ Peerapol ครับ วันนี้โดนมากซะด้วยนะฮะเขาบอกว่าหนทางที่แสนไกล เพียงเริ่มก้าว ก็สั้นลงแต่สำหรับชีวิตของบางคน การเริ่มมันไม่ใช่แค่ก้าวครั้งแรกนะฮะเพราะว่ามันต้องก้าวจากการที่ถอยหลัง การถอยหลังที่เกือบจะฆ่าชีวิตของเด็กคนหนึ่งอายุหกขวบ ย้อนกลับไปสิบเอ็ดปีที่แล้วคลื่นสึนามินะฮะเกิดขึ้นที่อินโดนีเซีย เด็กหกขวบ เสียคุณแม่เสียพี่น้องอีกสองคน แต่สิ่งหนึ่งที่ยังอยู่กับเขา นอกจากบะหมี่สำเร็จรูปแล้วก็น้ำนะฮะ คือเสื้อบอลตัวหนึ่งครับ แล้วเสื้อบอลตัวนั้นแหละครับสิบเอ็ดปีผ่านไป ได้ให้อะไรกับเขาใครที่กำลังท้ออยู่ ดูให้ดีครับ ย้อนกลับไปสิบเอ็ดปีก่อนเกิดเหตุการณ์คลื่นยักษ์สึนามิในอาเซียน ภาคใต้ของไทยก็ได้รับความเสียหาย แต่ประเทศที่เจ็บช้ำจากภัยครั้งนี้มากที่สุดประเทศหนึ่งคืออินโดนีเซีย ที่มีผู้เสียชีวิตมากกว่า สองแสนสามหมื่น คน น้องมาตูนิสอายุเพียงหกขวบณตอนนั้น คุณแม่และพี่ชายสองคนทนพิษบาดแผลไม่ไหวเสียชีวิต แต่ฟ้ากลับลิขิตให้เด็กชายคนนี้รอดชีวิตอย่างปาฏิหาริย์ด้วยบะหมี่สำเร็จรูปและน้ำที่น้องเก็บกินตามข้างทาง ยี่สิบเอ็ด วันหลังจากเหตุสึนามิมีคนมาช่วยแล้วก็พบน้องกำลังใส่เสื้อทีมชาติโปรตุเกสอยู่ในป่า เมื่อนักข่าวไปถามว่ารู้สึกอย่างไรมาตูนิสตอบว่าแม้ที่บ้านจะจากไปผมจะอยู่สู้ต่อและเป็นนักบอลอาชีพให้ครอบครัวภูมิใจให้ได้ คนดังจากโปรตุเกสเห็นภาพเด็กคนนี้แล้วก็ยื่นมือให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่น้องได้พบกับคนดังวงการฟุตบอลมากมายโดยนักเตะชื่อดังเบอร์หนึ่งของโลกอย่างคริสเตียโนโรนัลโดก็ได้ให้ทุนการศึกษาส่งให้น้องเรียนหนังสือและเล่นฟุตบอลตามที่น้องฝันไว้ มาวันนี้ผ่านไป สิบเอ็ด ปี ล่าสุดจากเด็กที่เกือบถูกฆ่าชีวิตจากคลื่นสึนามิฝันของมาตูนิสวัย สิบเจ็ด ปีก็เป็นจริงแล้วเมื่อสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนยอดทีมในโปรตุเกสที่เคยปั้นคริสเตียโนโรนัลโดขึ้นมาก็ได้เซ็นสัญญามาตูนิสให้มาเป็นนักเตะทีมเยาวชนซึ่งในวันเปิดตัวมาตูนิสก็บอกว่าการได้ย้ายมาอยู่ที่ลิสบอนเหมือนกับฝันที่เป็นจริงผมตื่นเต้นมากกับโอกาสสุดยิ่งใหญ่ในครั้งนี้และการเซ็นสัญญากับลิสบอนครั้งนี้ก็ทำให้เขาได้เจอกับรุ่นพี่คริสเตียโนโรนัลโดอีกครั้งโดยพี่โดก็บอกว่าเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากที่เด็กคนหนึ่งจะทำตามความฝันของตัวเองทั้งที่ต้องเจอกับความสูญเสียแบบสุดๆมาก่อนต่อให้เป็นผู้ใหญ่ก็ไม่รู้จะมีสักกี่คนที่รับมือได้ดีเท่ากับเด็กคนนี้ คุณผู้ชมนี่แหละครับฟ้าลิขิตหรือจะสู้มานะคน ตราบใดมีลมหายใจ ก็ต้องสู้ กันต่อไป จากซึ้งๆแล้วเดี๋ยววันศุกร์เฮฮากันนิดหนึ่งครับตอนนี้ถ้าดีใจพี่โดก็ต้องกระโดดนะฮะเมสซี่ก็ขอบคุณเบื้องบนบางคนตีลังกาบางคนเต้นแต่ไม่มีท่าไหนหรอกครับ จะหวานเท่ากับสิ่งที่ผมจะเปิดให้คุณผู้ชมดู ยิ้มกันครับ มาที่ยุโรปนะครับประเทศเบลารุสฮะเซอร์เกเลวิตสกี้นะครับซัดให้ทีมขึ้นนำ สามศูนย์ ครับวิ่งมาเหมือนกับจะมาเอาอะไรสักอย่าง และอะไรสักอย่างนั่นแหละครับคือแหวนมั่นฮะโอ้โหมาคุกเข่าขอแต่งงานโอ้โหอ่ะแต่งงานกันเด้อ
มาละเว้ยมาละวาแต่งงานกันเด้อเด้อเด้อนานเด้อ Marry me เด้อ marry me เมียซื้อเงินสดรถซื้อเงินผ่อนอายอยากแต่งงาน